เอาล่ะ สวัสดีค่ะทุกคน และยินดีต้อนรับ กลับสู่ช่อง
อะ
Jingjai Channel เช่นเดิมวันนี้เรามาอยู่กับเอ่อ map
เออ
map Survive the Wave นะคะโอ้ย
เฮ้ยอะ อะช่วยด้วยช่วยด้วยจริงๆช่วยด้วย
อุ้ย เออ
ช่วยด้วยเออเออ
เดี๋ยวนะเพิ่งมาก็ตายเลยเหรอคะ
เอาเหรอ
แย่แล้ว เดี๋ยวนะคะยังยัง
ยังไม่ทัน สวัสดีท่านผู้ชมเลยอ่ะ
ยังไม่ทันสวัสดีท่านผู้ชมเลยเอาเป็นว่าสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ
ทำไมเล้งลี่กลายเป็นตัว ตัวไอ้นั้นน่ะ
ฮะ
ตัวเนี่ย
อ๋อเล็กๆ
ทำไมอ่ะ
ตัวกลายเป็น
จริงใจ ทำไมฉันไม่สวยเหมือนเดิมล่ะ
อุ๊ย อ่ายินดีต้อนรับทุกคนนะคะ
อะ
วันนี้ วันนี้เนนี่จะมาจำลองเป็นนูบหนึ่งวันนะคะ
ฮะ ทำไมเป็นนูบอ่ะ เพราะว่าตายเหรอ
ไม่รู้อะค่ะ
อ้าวเหรอเนี่ยนี่คือยังเล่นเกมอยู่ป่ะ
อันอันนี้อันนี้มันน่าจะบั๊กค่ะตัวของเธอเลยเป็นแบบนี้เนาะ
เออ ทำไมอ่ะสัญญาณหายเออ
โอเคนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็เราก็อยู่กันใน
ใครมา
map Survive the Wave นะคะที่คุณแฟนคลับขอมาแล้วคุณกองพลก็
ใครมาตีฉันน่ะ แย่แล้วอ่ะ
คุณกองพลทำทำการเข้ามาจอยใน map กับเราด้วยนะคะ
หุ้ย
ดี
ใครตายอยู่นั้นน่ะ
ดีจังเลยที่มีที่มีอ้าว อยู่นะคลื่นมันจะมาแล้วป่ะเอ้ยไปเลยไปเลยไปเลย ว้ายว้ายว้าย
ไอ้รอด้วยอ่ะอ่ะช่วยด้วยช่วยด้วย
ว้าย
อ้า
ว้ายว้าย
อ้าว
ฉันรอดจ้า
อะไรเนี่ย จริงใจรอดเหรอ
รอดจ้าเล้งลี่ตาย
อ้า
อันนี้มันไม่ต้องโดด obby เยอะนะคะแต่ว่าเล้งลี่ก็ตายเนาะแพ้ราบคาบเลย
อะ อะ ทำไมอ่ะอุ้ยคนนี้ใครอ่ะน่ารัก
แล้วก็สำหรับแบบนี้นะคะ ก็มีการโดด obby บ้าง
แย่แล้ว แย่แล้ว
ก็ไม่รู้ว่าวันนี้เล้งลี่จะรอดสักรอบหนึ่งไหม ถ้าเกิดว่าเขารอดเนี่ย เรามีของรางวัล
เป็นอะไร
เป็น ว่างเปล่า
อ่ะ
<laughs> ของรางวัลเป็นคนดูก็คนดูก็จะเชิดชูเธอนะ
แย่แล้วมันต้องไปตรงโน้นนี่นะ
ถ้าเกิดว่าเธอน่ะสามารถโดด obby ได้ เฮ้ยเธอเอาอันนี้ไหม
อันไหนอ่ะ
Block Tower น่าสนใจมาก แต่ว่าเขาเอา staircase กันอะเป็นบันไดง่ายๆ บันไดสายรุ้ง
เนาะ
เธออยากลองไหม
อะไรก็ได้เอานี้ดีกว่า เออ
ไม่ มันมันได้อันนี้อันนี้ชนะ
สัญญาณหายอ่ะ
เอาแล้วฉัน ragdoll เฉยเลย
ในสะพานสายลุง อ๋อ
นี่ไงเธอรีบขึ้นรีบขึ้น
อ๋อแค่ขึ้นบันไดเหรอโอ้ดีดีดี
แค่ขึ้นบันไดเนี่ย เขาเหมาะแบบง่าย
เออ
อย่าแล้วอย่าแล้วอย่าแล้ว
เอ้ย เอ้ยทำไมฉันตัวเหลวๆอ่ะ
เธออย่าไปกด ragdoll นะ ragdoll
คืออะไรแล็กดอ
อุ้ยวิ่งไปสักพักมันก็จะหมดแรงนะฮะ
น้องจริงเหรอ
เอาเป็นว่าเอาง่ายๆคือเธอต้องห้ามวิ่งสลาย เธอต้องห้ามสลายตัว เออ มันมีปุ่มสลายตัวอยู่แล้วถ้าเธอวิ่งไปเรื่อยๆมันก็จะหมดแล้ว
อ้า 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 ช่วยด้วยอ๋ออ๋อโชคดีอยู่ตรง bubble เอออะ
อุ้ยตายเลย ฮะ
อะอยู่ตรง bubble อยู่ตรง bubble
อ๋อ เธอเธออยู่ตรงลูกโป่งโอเค
จริงใจ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ได้อยู่ตรงลูกโป่งสิมันมันมันอยู่ที่ไหนอะต้นไม้
อะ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 ช่วยด้วย
เธอจะมาว่าโชคดีไม่ได้แล้วนะ
อะอะ ช่วยด้วยอะ
โอเค treasure box
ไหนอะไปตรงไหนอะ
นี่รีบปีนขึ้นกล่องสมบัตินะ
ฉันรู้สึกว่า เฮ้ยกล่องสมบัติ จะไปไหนต่อ
จุบโอ๊ยฉันกระโดดขึ้นมาได้แล้วโอเค
เธอไปไหนต่อ
bye bye นะเล้งลี่ตายต่อไปนะ
อะ อะ ช่วยด้วย
เขาเขาให้กระโดดขึ้นมาด่านนี้ยาก
โอ้
ด่านนี้ยากสำหรับเธอไม่ใช่สำหรับคนอื่นน่ะอ่ะนะทุกคนทุกคนเห็นคุณลีเล้งสามสิบไหม
อะ เออ อะ เอออะเอออะช่วยด้วยอะช่วยด้วย
อุ้ยเธอขึ้นมาเร็วๆ
ฉันขึ้นไปกนกล่องสมบัติช่วยด้วย
ไม่เธอเธอขึ้นไปบนเพชร
ไป
เอ้ย
ไป
เอาตัวลาดเร็ว
ไป ไป
เธอต้องกระโดดข้ามตรงนั้นไป
แดงแล้วอะแดงแล้ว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 
เดี๋ยวอ้า ว้ายว้าย โอ๊
แดงแล้วอะ
ยเล้งลี่จับแล้วฉันก็ตายด้วยเล้งลี่ช่วยด้วย
อะ เออ ไปเลยไป
เอ้ยเอ้ยมีกล้องวงจรปิดด้วยแสดงว่าเขาก็เห็นหมดเลยดิว่าเราทำตัวติ๊งตองเนี่ยอะไรอ่ะ
เออ เร็ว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 เข้าบ้านเร็วเข้าบ้านเร็วเฮ้ย
เอ้ยเธอรีบขึ้นบันไดขึ้นเออเก่งมากลูกขึ้นมา
ทำไมขึ้นมันเหมือนมันเป็นไฟไหม้อะ
ขึ้นมาเธอ เธอแล้วก็ขึ้นมันปีนบันไดต่อ
ตรงไหนอะ มีบันไดด้วยเหรอ
หาบันไดอะหาบันไดชั้นสอง
เฮ้ยอ้าอ้า
ขึ้ น
อ้า
ขึ้นมาปล่องไฟบ้านเร็ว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 
ใจไฟไหม้ตัวฉันช่วยด้วยอ่ะ
ใช่ไฟไหม้ตัวเอง
เออ ดีไหมสระว่ายน้ำดีไหม
อุ้ยจริงก็ดีเหมือนกันนะ
อือหือ
อุ้ยฉันล้มอ่ะ เว้ยอันนี้อะไร So survive the wave
ทำไมเธอมีป้ายด้วยอ่ะ น่ารักแล้วจะถือทำไม
<laughs> อุ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยเธอขึ้นรถขึ้นรถ
เฮ้ย ไปด้วย ไปเร็ว
go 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 go
go go
อ้าย
ไปเร็วเร็วเร็ว
รถมันหลุดจากรางอ่ะอ้าว
ไฟไหม้ตัวไฟไหม้ช่วยด้วย
เร่งรี
เออ ช่วยด้วย
ว้ายว้ายว้าย
อ้าอ้าอ้า
ปีนรางเอาเนี่ยแหละ
อ้าตายแล้วเหรอไม่ตายง่ายจังเลยอะ
เออ
เออ
เอาก็มันลาวามันไหม้ขนาดนี้เธอจะให้รอดเหรอ
โอ้โห เอาน้ำยังดีกว่าเลยลาวามันไม่ไหวอ่ะ
เอาอันนี้แหละ Happy Home หรือล็อกเกอร์ดี
โห
ตู้ล็อกเกอร์โห
อะไรเนี่ย มันโหดเกินอ่ะ
ตอนนี้คือเพิ่งเพิ่งเข้ามาก็คือกรีดเอากรีดเอา
กรีดก็มันเหนื่อย กรีดจนเหนื่อยแล้วว่ะ
เออ ฉันยังสามารถเข้าไปตายเพิ่มได้นะ
เอ้า ทำไมอะทำได้ด้วยเหรอ
ทำได้ทำได้
ทำยังไงอะ
<laughs> จริงๆทำไปก็เท่านั้นแหละค่ะ
เนาะ
ล็อกเกอร์ไปโหวตล็อกเกอร์ดีกว่า อยากรู้ว่าเป็นยังไงไม่เคยเล่น อืม
แต่ฉันโหวตไปแล้วนะ
<coughs> โหวตแล้วใช่ไหมโอเค
ใช่
รอรอนะคะ ตอนนี้ยังพูดไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้ว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปเราหรือเปล่านะคะ
อันนี้มันท่อท่อในในการ์ตูนโดเรมอนไหมท่อท่อ
หวังว่า หวังว่า เออใช่ หวังว่าจะสนุกกับการกับการเดินนะคะ กับการกับการได้ฟังเรากรี๊ดค่ะ
อะ
เออ หวังว่าจะสนุกกับการได้ฟังเรากรี๊ดค่ะ
อันนี้เหรอ
วิดฟลอร์เร็วๆเธอปีนบันไดเร็วๆเร็วๆเร็วตู้ล็อกเกอร์อะตู้ล็อกเกอร์มันโหดอยู่แล้ว
เฮ้ยเอ้า ทำไมคุณนาอะไรเนี่ยเออ
เออเธอเธออย่าไปเธออย่าไป
เอ้ย
เธออย่าไปอ่านเยอะ มาไร้สาระ
เอาเหรอ เอาเหรอ
เธอ
เร็ว
อุ๊ย
เอา
แย่แล้ว
แย่แล้วไปน้ำมาแล้ว
อ้า น้ำมาแล้วเอ้ยเร็ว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 
น้ำมาแล้วเร็ว เร็วเร็วเอาเร็วเร็ว อ้าวทำไมตายแล้วอ่ะเออ
เร็ว เร็วขอ refill พลังก่อนนะคะทุกคน
โอ้ย เออ
ว้ายตกน้ำตายง่ายๆเลยค่ะ
ขนาดคนโดด obby ยังไม่รอดเลย
โอเคมาสระว่ายน้ำมามามา
มาสระว่ายน้ำอ่ากระโดดมาว้าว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 
ฉันจะขึ้นไปอยู่
นี่
ฉันจะขึ้นไปอยู่บนนี้แหละ
เป็ดเป็ดอ่าเดี๋ยวเผื่อเป็ดลอยน้ำ
นี่ขึ้นมาอยู่บนนี้เลยจ้า บน springboard สูงสิบสามเมตรนะคะ
เธอ
เอ๊ะ
แล้วเดี๋ยวมันจะมีน้ำอะไรมาปะ
หนึ่งร้อยเมตรดีกว่านะคะ
ฉันว่าฉันอยู่ในเป็ดลอยน้ำเนี่ยแหละมันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆ
ดูไกลดีนะคะ อุ้ย
ไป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 
ขึ้นมาเรื่อยๆอะไรล่ะเล็กลี่
ไป แล้ว เอ้าทำไมเออ
โอ๊ยตกน้ำ
เฮ้ยเฮ้ย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เอ๊ะ
ช่วยด้วย
เฮ้ย
ช่วยด้วย
เฮ้ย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 ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ตาย ซาโยนารา
เฮ้ยฉันยังอยู่เอ๊ะฉันยังอยู่เฮ้ย
เธอ
ช่วยด้วยเฮ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย จะซูมให้นะคะ
เฮ้ย จริงใจช่วยด้วย
อุ้ยเธอ
เฮ้ย ยังอยู่ยังอยู่
เธอ เธออยู่บน springboard ได้ยังไงอะซากปรักพัง นี่ฉันเห็น ฉันเห็นเธออยู่นะ
จริงเหรอ
ฉันเอาใจช่วยคุณเธออยู่นะคะ
จริงใจช่วย
ว้าย
อย่าเพิ่งตายเออ
โอเค ทำไมผู้ช่วยอึดอย่างนี้
เป็นผู้ช่วยที่เออกระโดด obby ไม่เป็นเออ
โดด obby ไม่เป็นแต่เอาชีวิตรอดอยู่ในนี้เฮ้ยทำไมมันลอยขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยว
เฮ้ย ช่วยด้วย
โอเคเก่งมากค่ะ
รอดมารอดมา
รอดแล้วค่ะ
เย
รอด้ได้ยังไงก่อน คือเอาเอาใจช่วยสุดชีวิตเลยนะ
ก็กระโดดมั่วๆกระโดดมั่วๆไปเรื่อยๆอ่ะเธอ
อ่ะอันนี้แหละ
เอาเอาดาบแหละ
staircase ค่ะเอา staircase เพราะว่ามันปีนขึ้นไปเรื่อยๆได้
เออไปเออ
สบายๆเนาะ
ใครมาตีฉันเนี่ย
เหมาะกับผู้ช่วยที่ขี้เกียจเธอก็ปีนบันไดดีๆนะเฮ้ยคิดถึงเพลงนี้จังไม่รู้ว่าติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าแต่ว่า
เหรอ
อ่ะเธอเธอวิ่งมาเธอเดินมาเลยเธอเดินมาที่บันได
นะฮะ
แล้วก็เล็ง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 กล้องดีๆนะ
เฮ้ยใครตีเตะฉันลงมา
เขามีมีคนมี item อยู่แล้วบางทีเขาอาจจะเตะเธอเธอก็ระวังด้วย
จริงเหรอ อ้า
ลาวามาแล้วเล็งเลยอ้าวอ้าวอ้าว
ช่วยด้วย
อุ้ย
เออ
อุ้ย
ตัวดำเลย
ว้ายเอ๊ะทำไมตายง่ายจังอะแบบเนี้ย
เออตายง่ายจังเลยอ่ะโอ้
แฟนคลับเอาอะไรมาให้เราเนี่ยเฮ้ยเธอเธอ
ไม่เอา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 แบบนี้ดีกว่าแบบเบอร์เกอร์เอออยากกิน
บทแบบเบอร์เกอร์
<laughs> วิ่งเข้าหาเลยโหหิวเลยโอ้โอ้ย
เราเรามาเล่นตอนดึกแบบเนี้ย
เออ
เนี่ยมันก็เวลาแบบ
กินข้าวไม่ค่อยอิ่มยังไงไม่รู้หิวเลย
โอ้
เออ
เวลาถึงแบบว่า
ปะสั่งอาหารกินกันตอนดึกไหมเออ
อะ เฮ้ยเขาบอกว่าต้องไม่กินอาหารก่อนนอนสองชั่วโมงเดี๋ยวกรดไหลย้อน
เออ เออ
จริงๆก็เคยกรดไหลย้อนแหละกินแล้วนอนพอดีง่วงนอน <laughs> เบอร์เกอร์มาลิงลี่วิ่งเข้าหาของกินอย่างทันที
ฉันก็เคยนะแบบว่าตื่นมาแล้วมันหิวอ่ะก็เลยเอาขนมปังยัดเข้าไปในท้อง
อื
ตอนตีหนึ่งอ่ะ
ม โอ้
เออ
ผู้ช่วย
แล้วมันก็แบบว่า
ติ๊งตองมาก
กลัวกลัวอาหารไม่ย่อยไงก็เลยแบบเอาหมอนอะมาหนุนให้มันหัวสูงๆอ่ะ
อุ้ยน่ากินอ่ะทำไม
โอ้
texture มันขนาดนี้อ่ะ
หิวเลยอ่ะ เฮ้ยเดินขึ้นเลย
ฮะแค่นี้จะรอดเหรอ
เออเดินแค่เนี้ย
ถามจริงเฮ้ยเธอเธอสัมผัสกับซอสมะเขือเทศนั่นดิมันเหมือนจริงมากเลยนะโอ้ยเหลงลีซูดแผบซูดแผบแล้ว
เออ อยากกินเลย
เฮ้ยมีเพื่อนอยู่บนเฟรนช์ฟรายไปยังไงอ่ะ
เฮ้ยใครมาถีบฉันเหรอวะ
เธอระวังคนนั้นมีไม้ตะบองอุ๊ย
ช่วยด้วยอ่ะช่วยด้วยอ่ะ
อย่าแล้ว ถ้วยผักมันหลุดออกมาจากเฟรนช์ฟราย
เออ
<laughs> ผักมันหลุดออกมาจากเบอร์เกอร์แหวะไม่น่ากินแล้วทำไมเบอร์เกอร์มันลอยตัวอ้าย
เออ โอ้ยเซ็งเลย ไม่เบอร์เกอร์ลอยน้ำได้อ่ะ
แหวะ
อันนั้นอะไรเขียวๆน่ะผักเหรอ
ผักผักผักกระเด็นออกมาเอ๊ะ
อ๋อแตงกวาดองเออ
แหวะเธอเธอเธอตายแล้วเหรอ
ตายตั้งแต่ตอนแรกแล้วไม่ได้แบบอะไรสักอย่าง
เฮ้ยเธอเธอไปดูเพื่อนลอยบุ๋มบุ๋มอยู่กับของกินสิมันน่ากินมากเลยนะ
ตรงไหนอ่ะ
โอเคเฮ้ยไมโครเวฟ
นี่ไงไมโครเวฟไปเข้าไปเลย
เธออย่าเข้าไปในไมโครเวฟนะเธอต้องปีนขึ้นไปเดี๋ยวเธอจะแบบ
เดี๋ยวโดน
ไอ้นี่อุ้ยเขาวางกล้วยเธอระวังนะเธอระวังเขาวางกล้วยระวังโดนเขาตี
โดนเวฟ เฮ้ยนี่
คนที่ชื่อว่าฮิจาบิอะไรเนี่ยเออคนที่แต่งตัวสีขาวๆอะระวังด้วยไม่ใช่คนที่เป็นแมวนะ
นี่ก่อนนี่ก่อน จริงเหรอ ฮิจาบิเหรอ ชอบมาแกล้ง
ไม่ใช่คนที่มีหางนะคนนั้นอะเขามี item ทั้งกล้วยทั้งไม้กับ
เฮ้ย
ไม้ตะบองเอาไว้ตีอะไรอย่างงี้นะฮะเขามี item เยอะ
ไม้กระบองปตีหัวเธอ
อุ้ย ข้างล่างไปแล้วนะฮะไมโครเวฟได้เรียกได้ว่าพังเพราะว่าจมน้ำไปแล้วฮะโอเคอุ้ย
อ้าว
ฮ่าฮ่า
ทำไมไมโครเวฟมันไม่มีอะไรเลยอ่ะ
อุ้ย ขึ้นมาแล้
ไอ้
ว
ไอ้
อุ้ย กลัวเลือดลดไม่ใช่อะไรหรอกค่ะเออ
แล้วมันฮิวตัวเองได้ปะ
เราคงไม่จมน้ำตาย
ฮิวตัวเองได้ปะ
ฮิวตัวเองไม่ได้
เหรอ
ไม่รู้ว่ามันฮิวเองได้ไหมแต่ว่าตอนนี้ฉันเลือดเหลือน้อยกว่าเธอแล้วล่ะ
เนาะ
ถือป้ายเร็ว ถือป้ายอิสรภาพ
มาแล้วมาแล้ว
อุ๊ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
แย่แล้วไมโครเวฟกำลังถล่มแล้วนะคะทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยโอ๊ย
สถานการณ์คับขันแบบนี้นะฮะ
โอเค ยังได้อยู่
อิดนายอ้าย อ้าวเอารอดด้วยเหรอ
อ้าว เฮ้ยฉันรอดไหม
เมื่อฉันเมื่อกี้ฉันนึกว่าตัวเองจะตายไปแล้วแต่ว่ารอดอยู่นะคะฟุกนะคะ ดีที่แบบมันรีบจบจบไปก่อนไม่งั้นแบบเออก็แย่เลยอุ้ย map นี้มี obby ด้วยเธอ map ที่เขาโหวตกันอะแย่แล้วเธอต้อง
ยา
ลุยกับ obby
อะไรอะแบบไหนหินขโมยหรืออะไร
เออไอ
เออ
ไอไอสโตนเฮงอะสโตนเฮงเออมันอ่านว่าสโตนเฮง
สโตนฮิงเออ
เอาไปขึ้นไปฉันฉันฉัน
สโตนหินสโตนหิน
เอาเป็นว่าฉันฉัน
สโตนหิน
ฉันเคยเข้ามาลองแล้วก็เจอ map นี้ไปแล้วแหละฉันไม่รอดจ้าตอนนั้นอะ
เฮ้ย เอ้า
เป็นโดด obby ดีใจด้วยนะคะผู้ช่วยนะ
เออ มีคนมาโยน กล้วยใส่ฉัน
<laughs> เอา
อืมแกล้งอีก
เธอเร็วๆรีบกระโดดขึ้นมาเร็วตรงนั้นขึ้นไม่ได้ขึ้นได้ที่ไหนล่ะเออโดดขึ้นมาเร็วๆเอ้ยกลัวจะ
เอาเหรอ อ้ายอ้ายช่วยด้วยช่วยด้วยเออ เออเออเออ
เดี๋ยวนะ
เล็กลี่เล็กลี่เออ เล็กลี่ตายตั้งแต่แรกเลยว่ะ
อุ้ย เออ ฉันตายเหมือนกันคืนมันแรงมาก
ไม่ อะเฮ้ยมีมืดอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยสควิดเกมไงเธออ้าย
แย่แล้ว อ้าย อ้ายมาอีกแล้ว
อย่าละอุ้ยมืดก็มืด
เก็บกระจกกระโดดกระโดดก็ไม่ได้
โอ้ย
อ้ายเฮ้ย ช่วยด้วย
อุ้ยอันนี้มันแบบสถานการณ์ค่าสุดยอดเลยนะเธออ้าย
ตาย
ฟ้าผ่าฟ้าผ่าฉันยังไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังอยู่รอดเพราะเธอ
คนมันฟ้าผ่าใส่ฉันน่ะ
แต่ชีวิตมันก็ยังคง ดำเนิน
เออสควิดเกมยังไม่ได้กระโดดเลย
ต่อไป
ยังไม่ได้กระโดดกระจกเลยตายแล้ว
เฮ้ยทำไมอยู่ดีๆมันมืดขนาดนี้อ่ะเธอฉันงงมากเลยเมื่อกี้ยังแบบฟ้าสว่างสดใสไม่มีวี่แววว่าฝนจะตก
เออ ฟ้าผ่าแบบน่ากลัวมากเลยอ่ะ
<laughs> Temple วัด
เธอมาโหวตวัดดิ
เฮ้ยอยู่ดีๆฟ้าก็สว่างขึ้นมา
เออ
<laughs> งงมาก
เออมามานี่มาโอมา
อืม เออ <laughs> เดี๋ยวนะแปลกๆโอเคเอาเป็นว่าซื้ออะไรได้บ้างคะเนี่ยโอ้ยมีถังดับเพลิงด้วยเธอ
หืม
ซื้อถังดับเพลิงได้ด้วยเธอ แล้วถ้าเรามีเงินนะถ้าเรามีเงิน
อ๋อ เฮ้ยมาแล้วเร็วเฮ้ยขึ้นมาแล้วบันได เข้าไปในเจดีย์โอเคดีมากอ่ะ
เธอเธอคิดว่าเข้าไปในเจดีแล้วเธอเธอเธอ
แล้วเธอมันขึ้นแค่นั้นมันจะหายไหม มันขึ้นตรงไหนได้บ้างอีกอะ
ก็เนี่ยฉันปีนขึ้นมาบนเสาของวัดแล้วฉันก็จะขึ้นไปตรงนั้น
จริงเหรอ ลองได้ไหม
โอ๊ย อุ๊ยแย่แล้วตอนนี้
แย่แล้ว
แย่แล้
เฮ้ยมาแล้ว
วมาแล้วครับ
มาแล้ว
โอ้
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไม่รอดไม่รอด
อ๋อ
เออ
เฮ้ยมาอีกแล้ว
มาอีกแล้
อ๋อโอเคก็ยังได้อยู่
ว เดี๋ยวนะหนูขอชาร์จพลังหนูก่อนคุณพี่คลื่น TSUNAMI อย่าเพิ่งมา โอเคอุ๊ย อุ๊ยน้ำขึ้นสูงมาก คือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ไม่
โอ้ ย
ซากวัดถล่ม
ช่วยด้วยอย่าอย่าเดี๋ยวกระบาลแยกเดี๋ยวกระบาลแยก
โอ้ จะตายแล้วนะบ๊ายบาย ฉันว่าไม่กระบาลแยกหรอกเธอจะตายเลยแหละ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่า กระโดดกระโดดเอาอ่ะ
เอาเป็นว่าเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
กด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ แล้วไม่มันปิดคลิปไม่เรียกฉันเลยนะฮะ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายนะทุกคนแต่ก่อนอื่น
บายบาย
แบบนี้น่าสนใจมาก Happy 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 Burger
เบอร์เกอร์มีความสุข
แต่ทำไมเขาไปโหวต map คัดไลท์กัน
ไม่
แบบรถไฟที่มรณะจริงๆนะ แบบรถไฟมรณะ
ไปด้วยดิไปด้วย
โก อ๋อไปได้เรื่อยๆเลยเอออ่ะฉันไปแล้วนะบ๊ายบาย
ไปแล้วไปด้วยเย้
เย้สนุกด
น่าสนุกีดีอ่ะ
เอ้ยจริงๆแล้วมันก็สนุกดีเหมือนกันนะฉันว่าน่ะ
เอ้ยถ้าสนุกอ่ะฉันชอบ เนี่ยดูดีน่ารักเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนไปแต่ฉันไม่ได้ไปเพื่อนช่วยด้วย เออ ไอ้น้ำมาน้ำมาเฮ้ย
อ้ายน้ำมาน้ำมา
ช่วยด้วยช่วยด้วยเออ อืมเฮ้ย
อุ๊ย
แย่แล้วแย่แล้ว
อย่าแล้ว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 ทำไมอ่ะทำไมจะตกลงไปอย่างนี้
แย่แล้ว แย่แล้วช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยอ้าวอย่าเพิ่งตายดิโอ้ย
ช่วยด้ว ย ฉันยังไม่ตายนะ
อะ
แป๊บนึงฉัน ฉันยังไม่ตายฉันยังรอดอยู่
เอาจริงเจ๊ โหกำลังเล่นรถไฟสนุกสนุกอยู่เลยอะ
อุ๊ย ต้นไม้ตกแล้วโชคดีที่ฉันไม่ไปเหยียบบนต้นไม้ตอนแล้วฉันก็จะไปเหยียบบนต้นไม้แล้วแหละ
รถไฟอะ
รถไฟ
สนุกมาก
จะไปโคราชตดปูดป้าดไปราชบุรีนะจ๊ะ อุ๊ยเหมือนขึ้นรถไฟผิดสายค่ะทุกคน เฮ้ยเราทำยังไงดีอะ เราควรต้องทำยังไงอุ้ยใครวางระเบิดนะคะ ใครวางระเบิดรับไม่ได้จริง โอเครอด เอาเป็นว่าบ๊ายบายนะคะทุกคนขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะจ๊ะ ใครเล่นเกมนี้มาจอยกันได้นะคะ